สวัสดีครับ ผม yamitsu นะครับ วันนี้จะพามาชม Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ เป็นล็อตพิเศษนะครับ อ่ะพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวบอกกันว่ารุ่นนี้นะครับ เป็น Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ ปี 2021 นะครับผม ก็คือเป็นรถค้างสต็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้มีการใช้งานเลย เป็นรถที่จอดอยู่ในสต็อกนั่นเอง เพื่อผลิตมาเพื่อรอขายนั่นเองครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันค้างสต็อกก็คือมันยังขายไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยทางมิตซูเนี่ยก็คือมีเขาเรียกว่าจัดเป็นแคมเปญแล้วกันเพื่อ ระบายรถคันนี้ออกนะครับ ก็คือจากราคาเดิมเนี่ย1,749,000นะครับ ถ้าสีขาวมุกเพิ่มไปอีก 15,000นะครับ เป็น1,764,000นะครับ ลดราคานะครับผมเหลือ 1,295,000 บาทนะครับ ก็คือลดไปเยอะเลยนะครับ ในราคา1.2 ล้านเนี่ยก็คือถูกกว่า Pajero GT Plus ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ออปชันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับคือออปชันตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันเต็มนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะออปชันเยอะสุด เท่าที่มันใส่เข้าไปได้นะครับ ในลายผลิตของทาง Mitsubishi Motor นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบรอบคันนะครับ แล้วก็ดูว่าออปชันฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ แต่จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบปลั๊กอินไฮบริดก็คือมันสามารถใช้เป็นระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จแบตได้นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยมันจะใช้มอเตอร์วิ่งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมีหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้น นอกจากเราจะใช้ความเร็วสูงนะครับ หรือว่าใช้โหมดสปอร์ตที่ขับเร็วๆเนี่ย เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาทำงานควบคู่กับมอเตอร์นะครับ ให้มันมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจาะทีละจุดเลยแล้วกันว่าระบบเครื่องยนต์มีอะไรบ้างมอเตอร์แรงม้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ให้มาในรถกับราคา1,295,000 บาทเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะครับที่เหมือนว่าเฮ้ยเราจะออกรถไปใช้คันหนึ่งเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูทีละจุดกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ สิ่งที่เห็นแบบว่าเด่นชัดเลยก็คือจะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์เลยนะครับ แล้วก็เป็น LED นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบ auto high beam ด้วยนะครับ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์จับนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เวลาวิ่งไปต่างจังหวัดขับในที่มืดเนี่ย มันก็จะปรับไฟสูงให้เราเองเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ จะเป็นเหมือนโครเมียมนะครับ โครเมียม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะครับ ด้านข้าง 2 แล้วก็ตรงกลางอีก 2 นะครับ เอาไว้กะระยะนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นสี่เหลี่ยมๆตัวนี้ก็คือตัวฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ เวลาเรากดใช้เนี่ยก็คือมันจะยื่นออกมาแล้วก็เป็นน้ำฉีดเข้าไปที่ไฟหน้า เพื่อเอาไว้ล้างนะครับ เวลาไฟหน้าเราไม่สว่างหรือว่าไปโดนพวกขี้เลนขี้โคลนเวลาเราไปลุยอย่างเงี้ยครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เรียบร้อยพร้อมลุยเลยนะครับ ตัวชายกันชนด้านล่างเป็นโครเมียม ตกแต่งนะครับ แล้วก็เป็นช่องนะครับ รับลม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านข้างตรงแก้มนะครับ จะมีเป็น โลโก้นะครับ Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ 5 รูนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยเป็น ดิสเบรกนะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย ระบบเบรก ABS EBD BA มีให้ครบนะครับ ป้องกันลื่นไถลมีให้หมด นะครับ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ปรับแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็ตรงเลนเนี่ยที่เราเห็นเลยก็คือตรงมุมจะมีเป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือมีระบบ Blind Spot Warning นะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าเตือนเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะติดเป็นสีส้มนะครับ เวลารถ ด้านหลังเรานะครับ เข้าในระยะที่เซ็นเซอร์จับได้นะครับ แล้วก็เป็นระยะที่เหมือนกับว่าจะเป็นจุดอับสายตา ถ้าเซ็นเซอร์จับได้เนี่ยกระจกจะเป็นสีส้มนะครับ ผู้ขับขี่ก็จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้นะครับกรณีที่เราเนี่ยมองไม่เห็นรถจริงๆ หรือว่าขับในที่มืดอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องนะครับ คันนี้จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กระจกซ้ายขวานะครับทำงานร่วมกันทั้ง 4 ตัวนะครับ มันจะประมวลผลออกมาแล้วก็ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยเป็นแบบรอบคันเลยนะครับทำให้เราขับขี่แล้วก็ถอยจอดเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ตัวนี้สามารถกดดูเวลาขับเที่ยวฟุตบาทอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Smart Entry นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ สามารถเอาไว้กดเปิดล็อกประตูนะครับ แล้วก็ล็อกประตูนะครับ ในปุ่มเดียวนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตรงบันไดนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ คิ้วกระจกก็เป็นโครเมียม เพิ่มความหรูหรามากนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเอาไว้เติมน้ำมันนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวชาร์จแบตอยู่ฝั่งขวานะครับ ในรุ่น PHEV Outlander เบรกหลังนะครับ เป็นแบบดิสเบรกนะครับ แล้วก็ มีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าอุปกรณ์ให้มาเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ เสาครีบฉลามแบบ shark fin นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 LED นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ มีมาให้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ สามารถเปิดจากรีโมทเราก็ได้ แล้วก็เปิดจากด้านหน้าก็ได้นะครับ ด้านหลังเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดนะครับ มีกล้องนะครับเวลาถอย แล้วก็เป็นโลโก้ Outlander นะครับ ช่องตัวนี้นะครับด้านขวานะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เอาไว้ชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ถ้าเรามี wall box อยู่ที่บ้าน ชาร์จ wall box เนี่ยก็คือ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงไม่ถึง5ชั่วโมงหรอกเต็มแล้วตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีบางทีเรามีแบตอยู่แล้วอย่างเงี้ยอาจจะชาร์จแบบ3ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับก็เต็มละ แบตเต็ม 100% เนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ50โลถ้าใครใช้รถวันหนึ่งไม่เกิน50โลเนี่ยก็คือเครื่องยนต์เนี่ยแทบไม่ได้ติดเลยก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเครื่องยนต์ก็ไม่ติดขึ้นมาเลยนอกจากแบตมันจะหมดเครื่องยนต์มันถึงจะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ตัว DC Fast Charge ได้นะครับตัวนี้ชาร์จเร็วเนี่ยก็คือ25นาทีเนี่ยได้ประมาณ 80% เลยนะครับแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟก็คือแบตเต็มแล้วนะครับตัวนี้ สามารถไปต่อได้สบายแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ชาร์จเนี่ยตัวเครื่องยนต์มันก็สามารถ ปั่นไฟกลับเข้าไปได้อยู่ดีนะครับ ก็อยู่ที่ว่าลักษณะการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้มุมจากด้านหลังนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับว่า มีออปชันอะไรบ้างแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยครับ ต่อมาด้านในนะครับตัวนี้เปิดประตูมาเราจะเห็นเลยว่า นี่ครับแผงด้านข้างมันจะมีตัวลายนะครับเรียกว่า Diamond Quilting นะครับแล้วก็ เป็นเหมือนลาย Kevlar สีดำนะครับตัวนี้ให้ความหรูหราแล้วก็งานนี่แบบเนียบมาก ให้ดูไกลๆ เปิดมาก็สวยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นระบบควบคุมกระจกนะครับต่างๆ ถัดขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุอย่างดีเลยนะครับ เป็นแบบนุ่มนะ ไม่ได้แบบแข็งนะเป็นแบบกดลงเลยเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็น soft นะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นเหมือนกับว่า piano black นะครับแล้วก็มีปุ่ม ต่างๆนะครับมี traction control นะครับควบคุม หน้าจอนะครับด้านล่างก็จะมีเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับจากคนนั่งได้เลยนะครับ ตัวเปิดปิดเสียงนะครับกรณีเวลาเราใช้ EV นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แล้วก็มีระบบ FCM นะครับ ถัดมาพวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function นะครับมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับสามารถแปรผันตามความเร็วคันหน้าได้นะครับสามารถชะลอได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นตัว กดดูกล้องรอบคันนะครับหรือว่า ใช้เล่นฟังก์ชันต่างๆนะครับมีปุ่มรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยด้วย นะครับ แล้วก็หน้าจอ ตัวนี้หน้าจอนะครับก็คือสามารถดูเป็นกล้องรอบคันได้เล่นได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็รองรับ ระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ ตัวระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับอัตโนมัติได้ แล้วก็ถัดลงมาเป็นตัวจอยสติ๊กนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีคันเกียร์เหมือนรถน้ำมันแล้วเพราะว่า จะเป็นระบบไฟฟ้าอย่างที่บอกว่าคือเขาจะใช้มอเตอร์วิ่งเป็นหลักเลยนะครับพอเรามีมอเตอร์มันไม่ต้องมีตัวเกียร์มาทดเกียร์มาอะไรก็คือจะได้เป็นจอยสติ๊กนะครับหรือว่า เรียกง่ายว่าเหมือนเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ พอเขาเกียร์ D เกียร์ R เกียร์ N ปกติเลยนะครับเกียร์ P ก็กดปุ่ม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่าเหมือน ปุ่ม ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือด้านซ้ายสุดนะครับจะมีเอาไว้กดชาร์จแบตนะครับคือเวลากดปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเพื่อชาร์จแบตโดยเฉพาะเลยนะครับสามารถกดชาร์จได้เลยนะครับ ต่อให้แบตเราไม่หมดเราก็สามารถกดชาร์จได้นะครับตัวนี้ ตรงกลางก็เอาไว้แสดง ตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็ ด้านขวานี่ก็คือเขียนว่า EV EV หมายความว่าเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์จะไม่ทำงานเลยก็คือใช้เป็นแบบไฟฟ้า 100% เหมือนเราขับรถไฟฟ้าคันหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยกรณีที่เราชาร์จแบตเต็ม100เนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ50โล ลูกค้าท่านไหนใช้รถวันหนึ่งไม่ถึง50โลเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยใช้แบตล้วนๆกลับมาก็ชาร์จที่บ้านได้นะครับถ้าเรามี wall charge อยู่ที่บ้านนะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับก็คือตัวสปอร์ตนะครับเวลาเรากดโหมดสปอร์ตเนี่ย ตัวเนี้ยปุ๊บโหมดสปอร์ตมันจะ ทำงานทุกระบบหมายความว่าเครื่องยนต์มอเตอร์ทำงานเต็มกำลังนะครับกดปุ๊บนี่ก็คือว่าพุ่งไปเลยนะครับก็คือแรงมากนะครับตัวนี้แรงม้าสูงถึง305เลยนะครับเวลา ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ทำงานร่วมกันเนี่ยให้แรงม้าสูงสุดเนี่ย305แรงม้าเลยซึ่งผมบอกว่ามันแรงมาก แต่ก่อนผมไป test drive ก็คือแบบหลังติดเบาะเหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับตัวสีเทาๆ เอาไว้ปรับโหมดได้สามารถปรับได้เป็น3โหมดนะรวมโหมดสปอร์ตเป็น4โหมดนะครับจะมีโหมด normal โหมด snow โหมด rock นะครับ normal ก็คือเราใช้ทั่วไประบบจะ balance ตัวรถเองแล้วก็จัดกำลังขับเคลื่อนเองนะครับตามสภาพถนนถนนแห้งถนนเปียกเขาจะจัดเองนะครับแล้วก็ โหมด snow ก็คือเป็นทางลื่นไถลนะครับแล้วก็โหมดล็อกก็คือเอาไว้ลุยจริงๆนะครับค่อยไปล็อกไปโหมดล็อกนะครับแต่ว่าเราใช้ทั่วไปในโหมด normal ก็คือไปได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกออโต้โฮนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือไม่เมื่อยล้านะครับไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะครับสามารถละเท้าออกจากแป้นเบรกได้นะครับ โดยที่รถไม่วิ่งเวลาออกตัวก็คือกดคันเร่งได้เลยนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเบาะก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังพนักพิงปรับได้ เต็มระบบนะครับแล้วก็เพิ่มมาก็คือมีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านตัวที่ตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็เบาะคนนั่งด้านหน้าก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กระจกนะครับเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีตัวกล่องเก็บแว่นมีไฟปกติเลยแล้วก็ตัวนี้พิเศษก็คือจะมีตัวระบบซาวน่านะเอาไว้จับความเคลื่อนไหวในรถ ถ้าถามว่าจับเอาไว้จับทำไมก็คือเราจะเห็นข่าวที่แบบลืมเด็กไว้ในรถหรือว่าอะไรเงี้ยครับกรณีที่มีอะไรเคลื่อนไหวเวลาเราล็อกรถแล้วเนี่ยมันจะเตือนเรานะครับ ก็เอาไว้ป้องกันตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีมาให้ ด้านหลังนะครับ แผงประตู ด้านข้างก็เหมือนด้านหน้าเลยครับ งานดีมาก แล้วก็ ให้ดูอันนี้ ก็มีที่จับมีที่แขวน ผ้าแขวนอะไรได้นะครับ แล้วก็ ด้านในก็นี่เลยครับ นั่งแบบสบายๆพนักพิงเนี่ยปรับเอนได้ปรับตั้งได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้งานเลยนะครับตัวเบาะก็เป็น Diamond Quilting เหมือนกันนะครับเวลาพับเบาะก็คือ เราจะต้อง ยกตัวนี้ครับที่นั่งขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็พับพนักพิงตามนะครับเวลาเก็บก็เอาพนักพิงขึ้นแล้วก็เอาที่นั่งเนี่ยเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับ มีช่องชาร์จไฟแล้วก็มีแอร์นะครับให้อีก2ช่องนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับ ตัวนี้ชาร์จ USB ได้ แล้วก็ชาร์จเป็นตัวเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับฝั่งคนนั่ง ส่วนหลังสุดอย่างที่บอกไป นะครับว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเก็บของได้แบบว่าเยอะมากนะครับ นี่ครับเก็บได้แบบว่าเต็มพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ สามารถ นี่ส่งกระแสไฟนะ ไปยังด้านนอกได้หมายความว่าเราสามารถเอาไปแคมปิ้งเนี่ย on switch แล้วก็ ใช้ไฟจากรถคันนี้ได้เลยกรณีที่เรามีแบตอยู่เนี่ย ใช้เสียบเตาย่างอะไรเงี้ยได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นอรรถประโยชน์นะที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีถุงลมให้ทั้งหมด 7 จุดนะครับ ก็คือให้ครบเลยนะครับ จะเป็นคู่หน้านะครับ หัวเข่าคนขับนะครับ ด้านข้าง แล้วก็เป็นม่านนะครับทั้ง2ด้าน ตัวนี้ก็คือให้มาครบเลย แล้วก็ระบบเบรก ABS EBD BA มีให้ครบทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องระบบความปลอดภัย กล้องมองภาพรอบคันอะไรมีให้หมดเลยนะครับ Blind Spot Warning LCA Rear Cross Traffic Alert มีให้หมดนะครับ ช่วยให้เราถอยออกจากห้องจอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูหัวใจสำคัญนะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ ระบบขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบตเตอรี่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรโหมดการขับเคลื่อนต่างๆนะครับ ที่เป็นระบบอัจฉริยะของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูระบบขับเคลื่อนกันครับ ต่อมานะครับเป็นหัวใจหลักนะครับของตัว Outlander PHEV เลยนะครับผมก็คือตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เครื่องยนต์เป็น 2,400 ซีซีนะครับผมหรือว่า 2.4 ลิตรนะครับเป็นเบนซินนะครับผมระบบ MIVEC นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 128 แรงม้านะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องยนต์เปล่าก็คือแรงแล้วนะแต่ว่ายังไม่จบเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับมันก็จะมีตัว ระบบ hybrid เข้ามาด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างตัวระบบ hybrid ตัวนี้เนี่ยก็คือมีตัวสามารถปั่นไฟกลับเข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบโดยที่เราไม่ต้องเหมือนกับว่า คอยชาร์จแบตก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีตัวปั่นไฟอยู่แล้วก็คือเครื่องยนต์เรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวมอเตอร์หน้าเนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่82แรงม้านะครับแล้วก็มอเตอร์หลังเนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่95แรงม้านะครับซึ่งเวลาเราทำงานร่วมกันเนี่ยเต็มระบบเลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะให้แรงม้าสูงถึง305แรงม้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือว่าเรียกว่า Super All Wheel Control นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อแบบอิสระนะครับแต่ละล้อมันก็จะเหมือนกับว่า balance นะครับให้ตัวรถเนี่ยมันมีความเสถียรภาพมากที่สุดนะครับซึ่งทำให้ผู้ขี่เนี่ยมีความมั่นใจนะครับมันจะไม่เหมือนเราขับรถขับ2ที่เป็นขับหลังหรือว่าขับหน้าทั่วไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะขับแบบว่ามั่นใจมากรู้สึกว่ารถเนี่ยมันอยู่กับพื้นตลอดนะครับ แล้วก็ยังจะมีระบบช่วยลื่นไถลอะไรพวกนี้ก็คือเข้ามาช่วยอีกนะครับ แล้วก็มีระบบแอป Active Yaw Control นะ ตัวนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยเวลาเลี้ยวโค้งนะครับ เวลาถนนลื่นหรือว่าเลี้ยวโค้งแคบๆเนี่ยตัวนี้จะไม่หลุดโค้งเลยถ้าเทียบกับรถที่ไม่มีตัว Active Yaw Control นะครับ มันจะโค้งกว้างกว่า คิดง่ายๆตัวนี้ก็คือสามารถโค้งแคบๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดโค้งเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถชาร์จแบตได้นะครับ ตัวแบตเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตรงพื้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเนี่ยอยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าชาร์จที่บ้านเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชาร์จแบบว่า DC Fast Charge เนี่ย หัวเป็น CHAdeMO นะครับ ตัวนี้ใช้เวลา 25 นาทีเนี่ยได้ 80% เลยนะครับ ก็คือชาร์จไวมากนะครับ แล้วก็วิ่งเป็นไฟฟ้าล้วน ได้ประมาณ 50 กิโลนะครับ นี่ครับระบบ การขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเขาเรียกว่าเป็นโหมดอัจฉริยะนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ เครื่องยนต์เนี่ยมันจะมี 3 step นะครับ เวลาเราสตาร์ทอันดับแรกเนี่ย รถเนี่ยจะใช้เป็นโหมด EV ก่อนก็คือเป็นไฟฟ้าล้วนก่อนครับ โดยที่เครื่องยนต์เนี่ยจะยังไม่ติดเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นไฟฟ้าล้วนวิ่งไปเหมือนเราขับรถไฟฟ้าคันหนึ่งนะครับ โหมดที่1นะครับ EV โหมดนะครับ โหมดที่2นะครับก็คือ Series Hybrid Mode Series Hybrid Mode ก็คือเครื่องยนต์จะติดขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ทำการขับเคลื่อนติดขึ้นมาในรอบเดินเบาเพื่อปั่นไฟเข้าแบต แล้วก็แบตเนี่ยจะส่งไฟฟ้ามาที่มอเตอร์ ก็ยังใช้มอเตอร์วิ่งอยู่ ข้อดีก็คือจะประหยัดน้ำมันมากเพราะว่าเครื่องยนต์มันแบบเป็นรอบเดินเบาอะครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันแล้วก็เหมือนกับว่าเสียงมันจะเงียบ แล้วก็โหมดที่ 3 ก็คือ Parallel Hybrid Mode นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างจะติดหมดหมายความว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อเต็มที่นะครับ เวลาเราใช้ความเร็วหรือว่าเร่งแซงกระทันหันตัวเนี้ย ก็คือจะเข้าอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ตัวรถเราเนี่ยก็คือพร้อมที่จะพุ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือได้ความเร้าใจได้ความแรงนะครับ แล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย เวลาเราเร่งแซงเนี่ยถ้ารถกำลังไม่ดีอะไรเงี้ยครับ เราก็จะเหมือนกับว่าเสียวๆนะจะพ้นไม่พ้นหรือว่าขับขึ้นเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาเลยนะครับ ด้วยแรงม้าที่เยอะแล้วก็เป็นระบบขับ 4 แบบว่า Super All Wheel Control เลยนะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นคุ้มนะครับกับ ราคานี้นะครับที่เป็นจัดโปรเข้ามานะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยครับผม ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Outlander PHEV นะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับผมสนใจนะครับ อยากจะดูรถจริงก่อนนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูที่โชว์รูมนะครับ ผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็นัดวันที่สะดวกเข้ามาได้เลยนะครับ ผมโชว์รูมผมนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 43 ขาเข้ากรุงเทพนะครับผมมิตซู BNT นะครับ ติดกับโชว์รูมนิสสันเลยนะครับผมก็เข้ามาชมรถจริงกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมด 5 คันนะครับ สีขาว 4 คัน แล้วก็สีดำ1คันนะครับ ก็คือ มีเท่านี้แหละ สมมุติว่าถ้าหมดก็คือหมดไปเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมก็นัดเข้ามาดูรถจริงก่อนได้นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ค่างวดการผ่อนดอกเบี้ยต่างๆนะครับ เข้ามาดูได้เลย บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับออปชันตัวนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ